มากินข้าวกันจะกินยา เมื่อกี้ขึ้นไปนอนแล้วมันเจ็บ น่าจะซี่โครงหักอ่ะนอนแล้วเจ็บมาก นั่งอยู่ไม่เจ็บแต่นอนเจ็บ ซี่โครงน่าจะหัก อันนี้เป็นยาคลายเส้นยาแก้ปวด เขาให้กินอ่ะเช้ากลางวันเย็นครั้งละเม็ดแต่วันนี้กลางวันเนี่ยแม่ไม่ได้กิน ลืม แต่ตอนเนี้ยเมื่อกี้ขึ้นไปนอนแล้วมันเจ็บมันนอนไม่ได้ก็เลยต้องกิน ก็แม่เนี่ย มาจากกระเบื้องตรงเนี้ยมันบ้านนี้มันสามสิบกว่าปีแล้วแล้วปูกระเบื้องมาประมาณสามสิบเอ่อ ยี่สิบปีกระเบื้องนี้ ยี่สิบปี แล้วมันล่อนเนี่ยคุณผู้ชม มันล่อนน่ะ แล้วแม่ไปยืนน่ะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็พลิกพลิกหกตกไปที่พื้น หัวหัวเข่าหน้าแข้งฟาดพื้นแล้วหน้าอกเนี่ยฟาดพื้นแล้วเสียงดังปัก ดังมากแล้วแม่ลุกไม่ขึ้นนั่งอยู่ตรงนี้ครึ่งชั่วโมงโทรศัพท์ก็อยู่ตรงนี้มันลุกไม่ได้จะมาเอาโทรศัพท์ยังไงอ่ะ มันปิดร้านแล้วอยู่คนเดียวแต่กล้องอยู่ข้างบนแพ็คของอยู่ จะบอกมันยังไงอ่ะเราเราก็นั่งอยู่ตรงนี้ครึ่งชั่วโมงจนแบบพอหายปวดหายเจ็บแล้วก็แบบพยายามคานสี่ตีนน่ะ ลุกขึ้นมาไง ลุกขึ้นมามาใกล้ๆโทรศัพท์มันจะได้โทรแจ้งรถกู้ภัยหรือโทรเรียกลูกเรียกตากล้องมาช่วยพาไปส่งโรงพยาบาล มันดังปัก แล้วก็แล้วก็คืนนั้นเราก็อาบน้ำนอนเนาะตอนเช้าเจ็บมากเจ็บจนทนไม่ไหว ให้ตากล้องมาซื้อยาแก้ปวดคลายเส้นมากินสี่เม็ดเลยนะไม่หาย ก็เลยรีบไปโรงพยาบาลเลยไปเข้าห้องฉุกเฉินเลย แล้วก็ไปเอ็กซเรย์แล้วหมอรีบฉีดยาแก้ปวดให้ แล้วก็จัดยาให้กินบอกว่าให้แม่เนี่ยมาดูอาการก่อน คือเอ็กซเรย์แล้วปอดไม่แตก แต่มันไม่เห็นว่าซี่โครงหักหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าไอ้ซิลิโคนเพราะเราใส่นมละปลอมซิลิโคนอ่ะก็ไม่แตก ถ้าแตกมันจะไม่ใช่อาการอย่างนี้นมมันจะต้องช้ำเขียวอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเจ็บตรงนี้คุณผู้ชมคือนั่งอย่างนี้ไม่เจ็บแต่ตอนนอนอ่ะเมื่อกี้ขึ้นไปนอนนอนไม่ได้เลยเจ็บ ลุกขึ้นมาก็เจ็บ ก็เลย เลยคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเข้าอุโมงค์เอ็กซเรย์ดีกว่า เพราะว่ามันมันตั้งแต่ วันอาทิตย์จนถึงบัดนี้นะ ห้าวันแล้วอ่ะหกวันแล้วอ่ะมันยังไม่หายอ่ะคุณผู้ชม ถ้ามันเป็นแบบว่าเออมันอักเสบมันน่าจะหายใช่ไหมนี่มันไม่หายอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอ็กซเรย์ดีกว่า คือแม่ไม่ต้องเสียตังค์เพราะแม่มีประกันอุบัติเหตุ เอ ไอ เอ ไงแต่ว่าวันนั้นน่ะหมอเขายังไม่แน่ใจเขาเลยแม่เพราะว่าเอ็กซเรย์แบบเอเออุโมงค์อ่ะอุโมงค์อุโมงค์เข้าไปนอนในนั้นอ่ะมันต้องเป็นหมื่นกว่าบาท